เครื่องนำไปสู่ภพข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระองค์ตรัสอยู่ว่าเครื่องนำไปสู่พพเครื่องนำไปสู่พพดังนี้ก็เครื่องนำไปสู่ภพเป็นอย่างไรพระเจ้าค้าและความดับไม่เหลือของเครื่องนำไปสู่พพนั้นเป็นอย่างไรเล่าพระเจ้าค้าราธะฉันทะก็ดีราคะก็ดีนันทิก็ดีตัณหาก็ดี อุปายะและอุปาทานอันเป็นเครื่องตั้งทับเครื่องเข้าไปอาศัยและเครื่องนอนเนื่องแห่งจิตก็ดีใดๆในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารทั้งหลายและในวิญญาณกิเลสเหล่านี้นี่เราเรียกว่าเครื่องนําไปสู่ภพความดับไม่เหลือของเครื่องนําไปสู่ภพมีได้เพราะความดับไม่เหลือของกิเลส มีสันทะราคะเป็นต้นเหล่านั้นเอง